เพิ่นว่า
ฮอดเมืองสองคอนเลยเนาะ พี่น้องเนาะ เด้ มาฮอดกะเสี่ยว
บ่ไหวเขาเพิ่นว่า
มาฮอดกะเสี่ยวอันแต่งพาข้าวพาปลาต้อนรับเลยเด้ สบายดีเสี่ยว
สบายดี สบายดี
โอ้ย สบายดีก็บ่ยกมือเนาะ ทหารหาเนี่ย อันนี้ก็มือจักเนาะ คนฮักแพงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าอยากได้ไม้ในหยังสั่งเลย เพิ่นไปลักมาให้เพิ่นนะ เพิ่นนั่น เพิ่นไปเลื่อยมาให้ บ่แม่นว่าไปลักมาให้เนาะ
ไปเป็น
โอ้
เฮ้ย มันมีตัวอยากได้ลำละล้านอยู่ว่ะ ต่างกันเลยว่ะ
โอ้ย เห็นกว่าเนาะ
เห็นบ่นี่
นี่สบาย บ่มีอยู่เนาะ
มาฮอดแล้วก็เพิ่นมีตำแตง มีเอาหยัง
แกงยอดขอนแคนเนาะ
แกงดอกขอนแคน
ใส่ปลา
สบายดีบ่าวลาว
สบายดี
เขาสิเบิ่งเบิ่ง
กินแกงยอดขอนแคนเนาะ
แซ่บบ่
แซ่บหลาย แซ่บ
อาหารพื้นบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ใผบ่ได้กินได้กินนั่นน่ะ ธรรมชาติ
แซ่บหลายเนาะ
นี่
อยู่บ้านเฮาบ่มีเนาะ
บ้านเฮาบ่มีแล้วบ้านเฮา
ปลูกไว้อยู่เด้ สองสามสี่ห้าต้นอยู่นะ
เออ
ปลูกไว้เนาะ
ปลูกได้ยามนี้ก็ปลูกไว้
ของข้อยปลูกเด้มาฮอดเลยเด้ เสียรถไถ ของข้อยปลูกแล้วรถไถเขานำเบิด เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ พี่น้องเนาะ กินข้าวก่อน หิวข้าว
เดียวบ่ว่าติ
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ ยินดีเข้าสู่ช่องยูทูบลุงมืดเนาะ ทำกิน มื้อนี้ โดย ลุงมืดมาเมืองอาจสะพร อากะฮอด มื้อตอนแลงวานนี้เนาะ
โดย แม่นไผเนาะเป็นมือกล้องเนี่ย
เออ บ่าว
เจ็บคอ อากาศเปลี่ยน
เป็นมือกล้องเนาะ
โดย
เออ มาเลย มาเอาอันแป้น เมือเฮ็ดเฮือนเลย มาแวะสวนยางเจ้าของเลย มาเอาขะแหนงมันนี่เนาะ ตัดออกเนาะ
อ๋อ มัน เจ้าปลูกได้โดนแล้วบ่นี่ อ้ายมืด ฮะ ปลูกโดนแล้วบ่นี่
ปลูกเดือน 8 เนาะ
เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 11 12 เดือน 1 5 6 เดือน 7 เดือนเนาะ
แม่นๆ ปลูกเดือน 8 นี่
ดินงามนี่พี่น้อง
เดือน 8 นี่แต่ละต้นนี่ต้น
เนาะ
เออ เลยมีโอกาสมาเอาหุ่นหน่อยหนึ่ง
ดินดง
เออ นี่เห็นบ่
อันน่ะ
ยอด
เฮาได้โอกาสมาเอามันต้นนำได้มื้อนี้
มันต้นก็เอา เมือ
โดย
เฮ็ดหัวอาหารไก่ละ
มันตั้งใหญ่เนาะ อ้ายมืด
เออ หัวใหญ่มันต้น
เจ้าใส่ปุ๋ยหยังคือใหญ่แท้
ปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋อ เป็นดินดงเนาะ
ดินดง ดินดงเลย ยังบ่ได้ใส่ยางนี่ ยังบ่ได้ใส่
โดย โดย
บ่ได้ใส่เลย
เฮาลกแล้วว่านี่เดี๋ยวสิเอาคลิปมาใส่เบิ่งช่องเจ้าเนาะ
เออ เออ เออ
โอเค โดย โดย
โอ้ บ่งาม เห็นบ่แต่ละต้นน่ะ
เห็นบ่ เบิ่งดู สะออนเด้เนาะ
แต่หุ่นเฮายังกะบ่ทันแล้วคักเนาะ
มาอย่าลืมนะ แบ่ง
ลำหน่อย
แบ่งให้เฮาปลูกอย่าลืมได้
เนาะ
แบ่งปลูกจาก 40 คูณ 40 ว่า
แม่นๆๆ
โดย
ປະມານ 7 ເດືອນເນາະ.
7 ເດືອນ.
7 ເດືອນໄດ້.
ອັນເຈົ້າ ເປົ້າໝາຍເຈົ້າປູກກັນຈັກພັນຕົ້ນໄດ້ມືດ?
ລົງປີກາຍແປດ
ພັນ 800.
800 800 ພຸ້ນແຫຼະ ແນມໄປ.
ອໍ ຊິເອົາເບິດເລີຍ ໄປເບິ່ງເບິດເລີຍເນາະ.
ແລ້ວຊິຖາງໃໝ່ອີກ ແມ່ນເບິດເລີຍ. ຖາງໃໝ່ລົງອີກໃຫ້ຄົບ 2,000 ເລີຍ ຢຸດຊະກ່ອນ.
ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພື່ອທຶນບໍ່ມີຫຼາຍ ຄ່ອຍເຮັດໄປ. ເຫັນບໍ່?
ງາມເນາະ ມັນຕົ້ນ ອ້າວ ເບິ່ງມັນຕົ້ນເນາະ ອ້າຍມືດ.
ມັນຕົ້ນແລ້ວໄປເບິ່ງໄດ້ນີ້.
ດຽວລົກເບິ່ງຫົວໜຶ່ງເນາະ. ໄປ
ງານໄປ.
ມື້ນີ້ຊິໄປເບິ່ງອັນ ພາເບິ່ງອັນນ່າ ຫ້ວຍເນາະ.
ລົງໄປຫ້ວຍກ່ອນ.
ເບິ່ງຕຸ່ນເນາະ ເພິ່ນວ່າສັດປ່າກັນຫຼາຍເພິ່ນວ່າ. ໂຕ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກເວົ້າປານໃດ ເຈັບຄໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຄືນນີ້ຜ້າຫົ່ມບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ນອນໜາວແດ່ ເຈັບຄໍ ອາກາດປ່ຽນ ໜາວໆ ລົມແຮງ.
ລົມ.
ໂດຍ ໂດຍ ຫຍ້າກໍບໍ່ຫຼາຍເນາະ ມີຕົ້ນແບບໄມ້ທຳມະດາເນາະ.
ບໍ່ມີຫຍ້າດອກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ມີຫຍ້າແບບວ່າ ຫຍ້າງູໜາມຍັງບໍ່ມີ.
ແບບນີ້ກໍສະບາຍ ມັນແບບຫຍ້ານ້ອຍບໍ່ມີເນາະ. ອາດຈະຫຼາຍປີອາດຈະມີເນາະ ຫຍ້າເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນເບິດແຫຼະ ໃບເຫຼືອງໆນະ ບໍ່ໄດ້ເອົາຝຸ່ນໄປນັ້ນໄດ້.
ເມືອງອາດສະພອນ ເມືອງອຸທຸມພອນ.
ອາດສະພອນ ອາດສະພອນ.
ອາດສະພອນ ຫ່າງຈາກບ້ານເຮົາ 70 ກິໂລບໍ? ໂອ້ ໄກເຕີບເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໄປຫາ
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ບໍ່ຮັບພະນັກງານອັນມາຖາງຫຍ້າບໍ່ ອ້າຍມືດ?
ມາຖາງຝຸ່ນ ມາຖາງຫຍ້າ.
ບ່າວລາວມາຖາງນຳບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ມາແລ້ວກໍອອກແຮງງານ
ພໍໄດ້ເງິນເຕີມນ້ຳມັນຫວາ. ໂດຍ ໂດຍ.
ອອກນຳກັນເລີຍ. ດຽວບໍ່ຫຼາຍ ດຽວປູກ ດຽວແບ່ງໃຫ້ ໃຫ້ກໍໄດ້.
ເລືອກເອົາ ເອົາດິນດ້ວຍ ມີຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍຕົ້ນ.
ເຫັນເບິດ.
ເອົາໄກ່ພັນໄຂ່ມາລ້ຽງພີ້ເນາະ. ຄືຄັກເນາະ.
ຂອງລຸງມືດທຳກິນແຫຼະ ທີ່ດິນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນເບິດແຫຼະ ທີ່ແນມເຫັນ.
ເພິ່ນວ່າຊິແບ່ງເຮົາເຮັກຕາໜຶ່ງເນາະ. ຖອດທຶນເພິ່ນວ່າໄດ້ <laughs> ພໍໄດ້ມີຄົນມາຢູ່ນຳເປັນໝູ່ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ ໂດຍ. ເພິ່ນຊິພາເບິ່ງອັນ ໄປເບິ່ງເຂດດິນເພິ່ນຮອດໃສນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວເຮົາພາໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ໂອ້
ໂອ້ ງາມ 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 ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸຍຈັກເມັດເລີຍເພິ່ນວ່າ.
ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ ຝົນຕົກນີ້ລະ ຕຽມ
ໃສ່ປຸຍບໍ່? ໂດຍ.
ຕຽມໃສ່ກ່ອນນີ້ ໄປໃບເຫຼືອງໆນັ້ນແມ່ນເບິດ. ຍັງເອົາຝຸ່ນບໍ່ທັນໄດ້.
ມື້ວານເຮົາມາ ອັນ ເຮົາກໍຫຼົກອັນມັນສຳປະຫຼັງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ວານນີ້ ຫົວໃຫຍ່ໆ ດຽວຊິເອົາມາໃສ່ຄລິບອ້າຍມືດເນາະ ດຽວລໍເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ກໍກຳລັງຖອດ.
ມີຕົ້ນໃຫຍ່ຕົ້ນນ້ອຍເນາະ ບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ມັນຂຶ້ນກັນໃຫຍ່ແດ່.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍໂອເຄແລ້ວ ບໍ່ຕາຍແລ້ວ.
ໂດຍ ໂອ້
ຝົນຕົກກະສັ່ນ ປຸ໋ຍໃສ່ ນີ້ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃສ່ຕົວນີ້ໄວ້ ມັນເຫຼືອງຖືວ່າຕາຍແລ້ວ.
ຍາມຝົນນີ້ກໍກົບຂຽດກໍຫຼາຍ ມີຢູ່ບໍ່ອ້າຍມືດ?
ກົບຂຽດອຶ່ງ.
ໂອ້ ພໍມີເນາະ.
ພຽບເລີຍ.
ດຽວເຮົາຊິມາຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ປີນີ້ເນາະ.
ອຶ່ງອ່າງ ພຽບເລີຍ.
ກົບຂຽດໜ້າຈະບໍ່ມີ ມັນຢູ່ປ່າເນາະ.
ຫຼາຍ.
ໂອ້ ຫຼາຍຄືກັນເນາະ.
ສຽງສະໜັ່ນ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ຝົນຕົກໃໝ່ເຂົາບໍ່ສົນໄດ້ນຳກົບ ເອົາອຶ່ງ. ນີ້ນະ ເຫັນບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂຕອັນມັນມາກິນໝາກມືນະ ໂຕອີເຫັນນະ ເຫັນບໍ່?
ໂອ້ ອີເຫັນກໍມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງ
ໂຕອີເຫັນ ໂຕອີເຫັນ.
ໄປ ບາດນີ້ລົງໄປເບິ່ງຫ້ວຍເບິ່ງຫຍັງ
ເບິ່ງຫ້ວຍ ເບິ່ງກະປູ ເບິ່ງຂຽດ ເບິ່ງກົບຢູ່ຫ້ວຍເນາະ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກໍເບິ່ງບັນຍາກາດທີ່ດິນຂອງເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນພາເລາະເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ດິນນີ້ຄັກເນາະ ມີຫ້ອງນ້ອຍ ຫ້ອງໃຫຍ່
ມີຫ້ອງນ້ອຍ ຫ້ອງໃຫຍ່. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຫ້ອງນ້ອຍ ຫ້ອງນ້ອຍ ອັນນີ້ຫ້ອງໃຫຍ່ ນ້ອຍ ຫ້ອງໃຫຍ່ ທີ່ເບິ່ງອີກ.
ດິນງາມ ດິນແບບນີ້. ໄມ້ຂະຍຸງບໍ່ມີບໍ່ອ້າຍມືດ?
ມີ ຂະຍຸງຫົວຖຽງ.
ທຳມະຊາດຄັກ
ເປັນຖ້ຳ ເປັນຖ້ຳ ເອົາທີ່ເອົາມາອ້ອຍໄຟໃນຕະຫຼາດ ຄ່ອຍມັນຕັດ ຍາມມັນຊະ ບໍ່ວ່າສັດປ່າ.
ໂອ້ ເນາະ
ມັນແຫ້ງນິດໜຶ່ງ ມັນປຽກ. ເຈົ້າໄປນະ ພາກຫ້ວຍເບິ່ງນະໃຫ້ຄັບ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ເຮົາກໍໄດ້ເຈາະເບິ່ງໄກ່ປ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊົ້ານີ້ກໍເຫັນ ບໍ່ໄດ້ຍິງຊ້ຳ ສາຍຕາບໍ່ດີມື້ເຊົ້ານີ້.
ໂອ້ ສາຍຕາບໍ່ດີ ບໍ່ເຫັນມັນ ມັນເຫັນເຮົາ.
ແມ່ນ.
ນ້ຳນຳມຶງບໍ່ໂຫຍ? ໂອ້ຍ ນ້ຳນຳມຶງບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ໄຂ່ບໍ່ໄກ່ນີ້?
ໄຂ່ຢູ່ ມີລູກມີຫຼານມັນເນາະ ແຕ່ວ່າຄືຄົນມາເອົາອີກກໍຫາ ເອົາມາເກ່ຍເປັນອັນນີ້ແຫຼະ ເອົາມາເກ່ຍ.
ກະແລັບເອົາແລ້ວບໍ່? ກະແລັບລືມເບິດ.
ແລັບຢູ່ໃສ?
ທາງຫ້ວຍ.